สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแปลประโยคภาษาไทยให้เป็นประโยคในภาษาสันสกฤตกันนะคะ ซึ่งประโยคของเรานะคะก็คือ อันว่าพ่อครัวทั้งสองแห่งศาลาย่อมหุงซึ่งอาหารทั้งหลายนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะแปลเป็นประโยคนะคะ เราก็จะมาแยกหาคำนามแล้วก็คำกริยาก่อนค่ะ แปลไปทีละส่วนนะคะแล้วค่อยมาเรียงเป็นประโยคค่ะถึงจะง่ายนะคะ โดยการที่เราจะตัดหน้าวิภัตติหลังพจน์นะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนคือวิภัตติอันไหนคือพจน์นะคะ ก็คือ คำนามในประโยคภาษาสันสกฤตแล้วก็บาลีเนี่ยเขาจะประกอบไปด้วย วิภัตติหนึ่งวิภัตติแล้วก็พจน์หนึ่งพจน์ค่ะ วิภัตตินะคะจะอยู่หน้าคำนามค่ะ ส่วนพจน์นะคะ จะอยู่หลังคำนามนั่นเองค่ะ สำหรับในประโยคนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะคำนามคำแรกที่เราเจอคือคำว่าพ่อครัวค่ะ แล้วหน้าคำนามนะคะ คือคำว่าอันว่า หลังคำคำว่าพ่อครัวคือคำว่าทั้งสอง นั่นหมายความว่าอันว่านะคะก็คือวิภัตตินั่นเอง ส่วนทั้งสองนะคะก็คือพจน์นั่นเองค่ะ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วนะคะ ว่าอันไหนคือวิภัตติอันไหนคือพจน์เราก็จะมาตัดเลยนะคะ ตัดหน้าวิภัตติหลังพจน์ก็จะได้แบบนี้นะคะ อ่ะก็จะได้เป็นตัดหลังทั้งสองนะคะ ส่วนข้างหน้านะคะ เราก็จะตัดตรงนี้ แต่ด้วยความที่ว่ามันอยู่หน้าประโยคนะคะ เราไม่ตัดก็ไม่มีผลอะไรนะ อ่ะต่อไปนะคะ แห่งศาลานะคะ เจอเครื่องหมาย zero นะคะ ก็ตัดหลังเครื่องหมาย zero ได้เลยนะคะ แล้วก็ย่อมหุงนะคะ ย่อมหุงนะคะ ให้เราดูที่คำว่าหุงค่ะ หุงคือคำกริยาของประโยคนี้นะคะ แต่กริยาในภาษาบาลีสันสกฤตเขาจะไม่อยู่โดดๆเหมือนภาษาไทยนะคะ เพราะว่าการที่จะใช้คำกริยาได้จะต้องมีคำว่าย่อมกับคำว่าอยู่นะคะ ถ้าใช้คำว่าย่อมนะคะ จะต้องอยู่หน้าคำกริยาค่ะ เหมือนในประโยคของเรา แต่ถ้าเราใช้คำว่าอยู่นะคะ ก็จะเป็นกริยาอยู่หน้าแล้วตามด้วยคำว่าอยู่ค่ะ สมมุติว่าเราใช้คำว่าอยู่ก็จะกลายเป็นคำว่าหุงอยู่นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือคำคือสระอุนะคะ แต่เราใช้เป็นคำว่าย่อมนะคะ ก็จะเป็นย่อมหุงนั่นเองค่ะ ทีนี้ในส่วนของกริยานะคะ เราก็แยกได้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่อิงตามกริยานะคะ เราก็ต้องหานามนะคะ คำนามต่อไปที่เราเจอคือคำว่าอาหารนะคะ หน้าอาหารคือคำว่าซึ่งแสดงว่าเป็นวิภัตตินั่นเอง ก็จะตัดหน้าวิภัตติได้เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ สำหรับพจน์นะคะ ลืมอธิบายเครื่องหมาย zero นี้นะคะ ใช้แทนเอกพจน์นะคะ พจน์ในภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ บาลีเนี่ยจะมีทั้งหมดสองพจน์ด้วยกันก็คือเอกพจน์ค่ะเราใช้เครื่องหมาย zero แทนนะคะหรือถ้าเราไม่เจอเครื่องหมาย zero หรือไม่เจอคำว่าทั้งหลายทั้งสองเนี่ยให้เราเข้าใจทันทีว่าคำหลังคำนามคำนั้นเนี่ยเป็นเอกพจน์นะคะ ส่วนต่อไปค่ะพหูพจน์ค่ะใช้คำว่าทั้งหลายนะคะ เนี่ยนะคะในประโยคนี้มีคำว่าทั้งหลายแสดงว่ามีพหูพจน์นะคะ ต่อไปค่ะในภาษาสันสกฤตนะคะก็มีเอกพจน์เหมือนกันค่ะใช้เครื่องหมาย zero แทนพวิพจน์นะคะก็คือพวิแปลว่าสองนะคะเพราะฉะนั้นก็จะใช้คำว่าทั้งสองนะคะแทนค่ะ และสุดท้ายค่ะพหูพจน์นะคะก็ใช้คำว่าทั้งหลายเหมือนกันนะคะ สำหรับภาษาสันสกฤตนะคะเขาจะมีทวิพจน์ที่เพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นในประโยคถ้าเราเจอคำว่าทั้งสองเมื่อไหร่ให้เราเข้าใจทันทีว่าประโยคนั้นต้องแปลเป็นภาษาสันสกฤตเท่านั้นนะคะเพราะว่าภาษาบาลีเขาจะไม่มีทวิพจน์นะคะ ค่ะเมื่อเราแยกได้แล้วนะคะก็จะได้แบบนี้ค่ะ ค่ะเมื่อเราแยกคำนามและคำกริยาเรียบร้อยแล้วเราก็มาหาวิภัตติกันค่ะ เรารู้แล้วนะคะว่าตำแหน่งวิภัตติคือตรงไหนนะคะเราก็หาเอาคำนั้นเนี่ยไปหาว่าอยู่วิภัตติที่เท่าไหร่ซึ่งวิภัตติจะอยู่ในเอกสารหน้าที่แปดนะคะ อันว่านะคะอยู่วิภัตติที่หนึ่งนะคะ แห่งนะคะอยู่วิภัตติที่หกค่ะส่วนซึ่งนะคะอยู่วิภัตติที่สองค่ะทีนี้วิภัตตินะคะเขาจะทำหน้าที่ในการบอกว่าคำนามคำนั้นนำทำหน้าที่อะไรนั่นเองค่ะ สมมุติว่าพ่อครัวนะคะคำนามนี้นะคะประกอบไปด้วยอันว่าซึ่งอยู่วิภัตติที่หนึ่งบอกประธานแสดงว่า คำนามคำนี้นะคะก็จะเป็นประธานในประโยคนั่นเองนะคะวิภัตติก็จะบอกว่าคำนามคำนั้นทำหน้าที่อะไรนั่นเองค่ะ วิภัตติที่หกนะคะบอกเจ้าของค่ะส่วนวิภัตติที่สองนะคะบอกกรรมค่ะ ต่อไปนะคะเราได้วิภัตติแล้วเราก็ไปหาคำนามค่ะ คำนามนะคะเราก็จะเอามาแปลเป็นภาษาสันสกฤตค่ะ ก็จะหาได้นะคะสำหรับคำว่าพ่อครัวนะคะ อยู่คำที่หนึ่งร้อยห้าหน้าที่สามนะคะแปลเป็นสันสกฤตได้คำว่าสูทะค่ะ ศาลานะคะอยู่คำที่หนึ่งร้อยหกหน้าที่สามนะคะ แปลเป็นสันสกฤตได้คำว่าศาลาเหมือนกันค่ะ และสุดท้ายค่ะอาหารนะคะแปลเป็นสันสกฤตได้สองคำค่ะคือคำว่าอาหาระแล้วก็ภักตะค่ะอาหารนะคะอยู่หน้าที่ อ่าหนึ่งคำที่สิบสองนะคะส่วน คำว่าภักตะนะคะ คำแปลอีกคำหนึ่งนะคะ ของคำว่าอาหารก็จะอยู่หน้าที่สองคำที่เจ็ดสิบเอ็ดนั่นเอง เมื่อเราได้คำแปลแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไปหาพจน์ค่ะ ทั้งสองแน่นอนก็คือทวิพจน์นะคะ ซีโร่นะคะเป็นเอกพจน์ค่ะ ส่วนทั้งหลายนะคะเป็นพหูพจน์ค่ะ สำหรับส่วนประกอบของคำนามนะคะ ก็ได้ครบหมดแล้วเหลือแค่ขั้นตอนของการแจกวิภัตตินะคะ ต่อไปค่ะ เราไปหาในส่วนของคำกริยากันบ้าง คำกริยานะคะ เราก็เอามาแปลเป็นสันสกฤตเหมือนกันค่ะคำว่าหุงแปลได้คำว่าปัจจะนะคะ ทีนี้ในวงเล็บนะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะ ในคำนามเนี่ย สมมุติว่าสูทะนะคะ เขาจะมีวงเล็บที่ตามมาด้วยศาลาก็มีเหมือนกัน แล้วก็อาหาระก็มีค่ะภัตตะก็มี ในวงเล็บของคำนามนะคะ ที่ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือในวงเล็บเนี่ยจะเป็นการันนั่นเองค่ะ การันก็คือเพศนะคะ บอกว่าอยู่เพศไหนนั่นเอง อ่าซึ่งมีผลยังไงเวลาที่เราเอาคำว่าสูทะไปแจกวิภัตตินะคะ เราจะต้องดูการันนั่นเองว่าเขาอยู่การันอะไร สมมุติว่าสูทะนะคะอยู่อาการันปุลลิงนะคะ เราก็ไปหาค่ะไปแจกวิภัตติที่เป็นตารางที่เป็นอาการันปุลลิงนะคะศาลาค่ะ ถ้าเราไปแจกวิภัตติแล้วก็เอาไปแจกที่เป็นตารางที่เป็นอาการันสตรีลิงนะคะ อาหาระก็เหมือนกันภัตตะก็เหมือนกันนะคะ อยู่การันอะไรก็เอาไปแจกวิภัตติที่ตารางของการันนั้นนะคะ การันนะคะก็ตารางที่จะแจกวิภัตตินะคะ ก็จะอยู่ตั้งแต่หน้าที่ห้าถึงหน้าที่เจ็ดนะคะ ค่ะ เรามาต่อของคำกริยากันบ้างนะคะ กริยาค่ะ แปลได้คำว่าปัจจะ ก็มีวงเล็บเหมือนกัน แต่วงเล็บของคำกริยาจะไม่ใช่การันเหมือนคำนามนะคะ คำกริยาค่ะจะไม่มีการันค่ะ แต่จะมีปรสมัยบทแล้วก็อาตมานัยบทนั่นเอง ก็คือบทของการกระทำนั่นเองค่ะ ปรสมัยบทนะคะ ก็คือบทที่ทำเพื่อผู้อื่นค่ะ ส่วนอาตมานัยบทนะคะ คือบทที่ทำเพื่อตนเอง สำหรับคำว่าปัจจะเป็นได้ทั้งปรสมัยบทแล้วก็อาตมานัยบทนะคะ สมมุติว่าอันว่าพ่อครัวทั้งสองแห่งศาลาย่อมหุงซึ่งอาหารทั้งหลาย ซึ่งคำกริยานี้เป็นได้ทั้งปรสมัยบทแล้วก็อาตมานัยบทนั่นหมายความว่าประโยคนี้ทำได้เพื่อผู้อื่นแล้วก็ทำได้ให้ทั้งตนเองได้ด้วยนะคะ เป็นได้ทั้งสองนั่นเอง ต่อไปค่ะ ต่อไปเราก็มาหาบุรุษของคำกริยานะคะคำกริยาจะไม่มีวิภัตติเหมือนคำนามนะคะ แต่จะมีบุรุษแทนนะคะ บุรุษก็เหมือนภาษาไทยเลยค่ะ บุรุษที่หนึ่งผู้พูด บุรุษที่สองผู้ฟัง แล้วก็บุรุษที่สาม ผู้ถูกกล่าวถึงนั่นเอง เราจะรู้ได้ยังไงว่าอยู่บุรุษที่เท่าไหร่นะคะ ให้เราหาคำดังต่อไปนี้ค่ะ ก็คือคำว่าเธอ ท่าน เขา เรา ข้าพเจ้านะคะ ถ้าไม่เจอคำเหล่านี้ ให้เราแทนเป็นบุรุษที่สามทันทีนะคะ เหมือนในประโยคนี้นะคะ เราพิจารณาแล้วก็หาแล้วนะคะ ว่าไม่เจอคำว่าเธอท่านเขาเราข้าพเจ้า เราก็เลยใช้เป็นบุรุษที่สามนั่นเอง ต่อไปนะคะ ก็มาหาพจน์ค่ะ คำกริยาก็มีพจน์เหมือนกัน แต่ว่าพจน์จะไม่แสดงหลังคำเหมือนคำนามนะคะ การที่เราจะรู้ว่ากริยาคือพจน์อะไร เราจะดูจากประธานของประโยคนั่นเอง สมมุติในประโยคนี้นะคะ เรารู้แล้วนะคะว่าประธานคือคำว่าพ่อครัวนะคะ เพราะว่าวิภัตติที่หนึ่งบอกประธานนั่นเอง ซึ่งพ่อครัวเนี่ย เป็น มีคำว่าทั้งสองซึ่งเป็นพวิพจน์นะคะ ดังนั้นประธานของเราก็เลยเป็นพวิพจน์ กริยาของเราก็เป็นพวิพจน์เหมือนกับประธานนั่นเองค่ะ ที่แน่ๆนะคะ ประธานถ้าเราจะหากริยาว่าอยู่พจน์อะไรเราต้องหาประธานในประโยคให้เจอนั่นเอง ค่ะสำหรับส่วนประกอบของคำกริยาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ได้เหมือนกันครบทั้งหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไปแจกวิภัตติอย่างเดียวเลยค่ะทีนี้ ก็มาแจกวิภัตติทีละส่วนเลย สำหรับคำว่าสูทะนะคะ อยู่อาการันปุลลิงนะคะ จะแจกวิภัตติได้คำว่าสูเท่านะคะสำหรับการแจกวิภัตตินะคะ ให้แจกเป็น ภาษาสันสกฤตนะคะ ก็คือเราแปลประโยคนั้นเป็นภาษาอะไร เราก็แจกเป็น ภาษานั้นนะคะ ก็ไปดูตารางที่เป็นภาษานั้นนะคะ ได้คำว่าสูเท่านะคะ ก็คือสูทะเป็นอาการันปุลลิง อยู่วิภัตติที่หนึ่งเป็นพวิพจน์แจกได้สูเท่านะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าศาลานะคะ อยู่อาการันสตรีลิงค่ะ อยู่วิภัตติที่หกเป็นเอกพจน์แจกวิภัตติได้คำว่า ศาลายาสค่ะ คำว่าปัจจะนะคะ เป็นได้ทั้งปรสมัยบทแล้วก็อาตมานัยบทนะคะ เวลาที่เราแจกวิภัตติเราก็จะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ในที่นี้นะคะ เลือกเป็นปรสมัยบทค่ะ แจกวิภัตตินะคะ อยู่บุรุษที่สามเป็นทวิพจน์ แจกวิภัตติได้คำว่าปัจจตัสค่ะ และสุดท้ายค่ะ อาหาระนะคะ อยู่อาการันปุลลิงนะคะ อยู่วิภัตติที่สองเป็นพหูพจน์ แจกวิภัตติได้คำว่าอาหารานค่ะ และภัตตะนะคะ เป็นอาการันนปุงสกลิงนะคะ อยู่วิภัตติที่สองเป็นพหูพจน์ แจกวิภัตติได้คำว่าภัตตานินั่นเองค่ะ ค่ะ ถ้าเราสังเกตนะคะ เมื่อเราแจกวิภัตติได้แล้วเนี่ย สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะคะสำหรับคำแรกคำว่าสูทะ เพิ่มเข้ามาก็คือเป็นสูเท่านะคะ ก็คือเอาทอทหารไปอยู่ในสระเอานั่นเองนะคะ ศาลานะคะ สิ่งที่เพิ่มนะคะ เมื่อหลังแจกวิภัตติเสร็จนะคะ ก็คือคำว่ายาสนั่นเองค่ะ เพิ่มเข้ามานะคะ ก็เลยเป็นสารยาสนะคะ ปัจจะนะคะ เพิ่มเข้ามาคือคำว่าตัสนะคะ ก็คือตอเต่าสอเสือจุดล่างค่ะ อาหารา อาหาระนะคะ เพิ่มก็คือเป็นอาหารานนะคะ เพิ่มเข้ามาก็คือสระอานอหนูจุดล่างค่ะ ภัตตะนะคะ สิ่งที่ได้เพิ่มก็คือสระอานอหนูสระอินะคะ อ่า เป็นภัตตานินะคะ ค่ะเมื่อเราแจกวิภัตติเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเรียงเป็นประโยคนั่นเอง การที่เราจะเรียงเป็นประโยคได้เราต้องรู้ว่าคำนั้นเนี่ยทำหน้าที่อะไรในประโยคนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะอิงจากประโยคในภาษาไทยนะคะ เมื่อเราพิจารณาแล้วนะคะ ประธานของประโยคนี้ก็คือคำว่าสูเทานั่นเอง เพราะว่าวิภัตติที่หนึ่งบอกประธานนะคะ ก็จะได้เป็นบทประธานนะคะสำหรับส่วนนี้นะคะ ต่อไปค่ะ แห่งศาลานะคะ แห่งศาลามาขยายคำว่าพ่อครัวทั้งสองนะคะ ขยายประธานก็ต้องเป็นบทขยายประธานนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ย่อมหุง อันนี้ชัดเจนเลยนะคะ ก็คือเป็นกริยาของประโยคนั่นเองก็จะเป็นบทกริยานะคะ และสุดท้ายค่ะ หุงซึ่งอาหารทั้งหลายนะคะ ถ้าเราพิจารณาตามประโยคไทยนะคะ อาหารถูกหุงค่ะ อาหารก็ต้องเป็นกรรมนะคะ ก็เลยเป็นบทกรรมนั่นเอง หรือถ้าเราจะดูจากวิภัตตินะคะ วิภัตติที่สองบอกกรรมอยู่แล้วนะคะ อ่ะ ก็เป็นกรรมนั่นเอง เมื่อเราหาส่วนประกอบได้แล้วนะคะว่า อ่า คำไหนทำหน้าที่อะไรนะคะ เราก็เอามาเรียงเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเรียงนะคะ เราต้องทำความเข้าใจการเรียงประโยคของภาษาบาลีสันสกฤตก่อนนะคะ ซึ่งมันแตกต่างจากภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยเนี่ยเราจะเรียงเป็นประธาน กริยาแล้วก็กรรมนะคะ แต่ว่าภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยเขาจะไม่เรียงเหมือนภาษาไทย โดยเขามีหลักในการวางดังนี้ค่ะ ลำดับของการวางคำในประโยคนะคะ เขาจะเอาขยายประธานขึ้นก่อนค่ะ บทขยายประธานตามมาด้วยบทประธาน แล้วก็บทขยายกริยา บทขยายกรรม บทกรรม แล้วก็บทขยายกริยา อ่า บทกริยาอาขยาตนะคะ ทีนี้เรารู้แล้วนะคะว่า อ่า ส่วนประกอบของเราเนี่ยเป็นบทอะไรแล้วบ้างนะคะ เราก็เอามาเรียงเลยนะคะ บทขยายประธานนะคะ คือคำว่าสารยาสนะคะ ก็ให้เป็นลำดับที่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นบทประธานค่ะ คือคำว่าสูเทานะคะ ก็ให้เป็นลำดับที่สองค่ะ ต่อมานะคะ คือขยายกรรม ในประโยคของเราไม่มีขยายกรรมนะคะ เราก็หาต่อไปเลย อ่า ก่อนขยายกรรมนะคะ เป็นขยายกริยาในประโยคของเราก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ ก็หาต่อไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นบทกรรมนะคะ บทกรรมในประโยคของเราคือคำว่าอาหารานแล้วก็ภักตานินะคะ เพราะนั้นให้ให้เป็นลำดับที่สามนะคะ และสุดท้ายค่ะ บทกริยาคริยาหรือบทกริยานั่นเองนะคะ ของเราก็คือคำว่าปัจจตัสนะคะ ก็เลยให้เป็นลำดับที่สี่นะคะลำดับสุดท้ายค่ะเมื่อเราได้ลำดับแล้วนะคะ เราก็เอาไปเรียงเป็นประโยคได้เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะอ่าก็จะได้แบบนี้นะคะ สาลายาสูเทาอาหารานปัจจตัส สาลายาสูเทาภัตตานิปัจจตัสนะคะ เมื่อเรานำมาเรียง สรุปแล้วนะคะ ประโยคภาษาไทยที่ว่า อันว่าพ่อครัวทั้งสองแห่งหมู่บ้าน ย่อมหุงซึ่งอาหารทั้งหลาย แปลเป็นประโยคในภาษาสันสกฤตได้สองประโยคค่ะ คือ สาลายาสูเทาอาหารานปัจจตัสนะคะ แล้วก็สาลายาสูเทาภักตานิปัจจตัสนั่นเองค่ะ หรือเราจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การดิฉันขอจบการแปลประโยคภาษาไทยให้เป็นประโยคในภาษาสันสกฤตเพียงเท่านี้ สวัสดี